อันนี้คือเฮ็ด อันหม้องระบบน้ำมันท่ออิหยังก่อน้องเพิ่นเอิ้นนี่
ท่อใยหินครับ
ท่อใยหินเนาะ
เฮาเฮ็ดให้มันสูงกว่าประมาณเครื่องของมือก็ได้หรือของมือหนึ่งก็ได้ให้มันสูงกว่าน้ำ
อันหมู่ทออยู่ร้านอันวัสดุทั่วไปมันใยหินอยู่บ่
จอสองหูนะครับจอสองหู
บ่รู้แหล้ว
แม่นครับน้ำด้านวัสดุก่อสร้างนั่นละ
เออ
อืมแม่นครับเอาท่อหกนิ้วเด้อนะครับ
นี่ ท่อหกนิ้วเนาะ
แม่นครับผมยามหมุนเขาเขาสิเอาแต่มือหมุนบ่ได้
เฮ็ดให้มันตรง
มันสิบ่แน่นผมเฮ็ดจังซี่นี่ ผมเสียถิ่มหลายอันล่ะหนูมันดึงออก
อืม
นี่
ขันเลยบ่
ต้องคีบไว้ปึ๊บหมุนให้แน่นบานนี่เห็นบ่มันหมุนได้บักหลายหนึ่ง
อืม
หมุนให้มันตีงบ่ได้พุ่นละ
โอ้
โอเคจังสิได้ของผมเสียถิ่มบักหลายหนึงวะ
อืม
เอาจักอันเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เฮ็ดให้ไปเลยจังไง
เอาสิบอันไปโลด
สิบอันเนาะ
เออ
จักอันแล้ว
อนาคตหามัน
หนึ่ง
<laughs> สำเร็จ
สอง สามสี่ห้าสองสี่ห้า
คันได้
หก
คันได้เฮ็ดแล้วมันสิบืนเอาจน
เจ็ด
อืม
แปด
ได้พู้นล่ะ
เก้าสิบไม่บ่เฮ็ดนำก็จักสิว่าจังไดล่ะเว้ยมีผู้บอกคักปานนี้
น้อ
แถมหมองขายก็บ่ต้องไปหาอีก
บ่ได้หาความรู้
เจ้าบ่ได้มาขายผมดอก
เสริมซ้ำ
ผมกล้าการันตีเลย ขายเองให้มันพอ
แม่นอยู่ดอก
แฮงเจ้าเป็นคนเฮ็ด YouTube นี่แฮงจังละบัดนี้
เฮาโซเชียลเนาะ
สองสี่หกแม่นเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อันนี้ก็ต้องบ่แม่นสิสั่งได้ง่ายๆเด้อนี่ซั่วสิได้
บ่
ให้โรงงานเขาเฮ็ดให้เด้อนี่มันบ่มีขายทั่วไป
อันนี้น้องก็คือ มีมีให้ลูกค้าเฮาอยู่แม่นบ่
แม่น แม่นครับ มี
จ้ะ
มีเบิด
มีเบิดครบสูตรอุปกรณ์น้ำเนาะ
ให้เขาเจ้าง่ายๆมีเบิด
จ้ะ
ตะกี้ผมยุ่งยากแฮงมันจะมาได้ตัวนี้แหละสบาย
โอ
อยากไป้ใช้กับไป <laughs> ให้แต่อาหารอย่างเดียวเนาะกับถ่าขายเอาเงินเท่านั้น
อืม อืม
เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเป็นตัวอย่างอันหนึ่งก็ได้
ทำความสะอาดบ่อนี่ก็
แม่นครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
วันนี้เด้ผมเฮ็ดให้
อืม คือเฮ็ด
อ่าโอเค
บ่แล้ววิธีประกอบใส่ถังเด้บัดใส่ท่อ
อ่า ใส่ละอัน อันนี้ผมตีแล้วหันที่ใส่นี่ นี่เขาใส่นี่เด้อ นี่ เจ้าก็ตัด ไอเดี๋ยวผมสิตัดใส่ให้กันไก่กับบ่มีได้อปะกันไก่จะไปใส่ยามสิใส่
อืม
นี่ตัดมีดอยู่ใส่เนาะที่จริงเอากรรไกรตัดนะครับเขาก็ตัดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพี่ปัด <laughs> เอากรรไกรตัดกรรไกรผมจักที่ใส่เอาก็มาล่น
โอ้ลดให้มันอ่อน
แม่นล่นนิดนึงอย่าลงหลายคอนโพดกับว่าเขา
อืม
นี่ค่อยซุบเขานะครับ
ไฟรุ่นก่อน
อ่าย่ำเข่ากับหมุนเข่ามันยังเข่าง่าย
อืม
หมุนเข่าหมุนยัดๆเนี่ย
จ้ะเอาถือเงินไว้เนี่ยถ่ายคลิปไปไปเบิ่งอีกก่อน
อืมหมุนให้มันจำนะครับ โอเค
จ้ะ
เรียบร้อยเฮากะใส่ละนี่อีก นี่ครับ นี่ แต่ว่าเฮาเฮาต้องเอาใส่ข้างในก่อนนะครับเฮาจังใส่เฮาจังซุบตัวนี้ที่หลังเดี๋ยวเฮ็ดให้มันเป็นหูก่อน ลองก่อน <laughs> นี่เออนี่ ตัวนี้สิอยู่ข้างในนี่ เห็นบ่นี่สิเป็นท่อปูน มันจะยุงซี่ มันจะขัดกับยุงซี่ เห็นบ่ครับ แล้วก็เจ้าก็เอาตัวนี้ซุบเข้าไป
อืม
จังซุบเข้าที่หลังนะครับ
ทางนี้เป็นตัวเดินน้ำเนาะจากท่อไปท่อ
แล้ว อ่าแม่นครับเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายๆครับนี่ง่ายๆเลยง่ายๆเลย ผมซื้อมาใหม่ผมยังติดตั้งบ่เปลี่ยนเขาบ่บอกเฮาเรียนเขามีแต่ขาย
อืม
นี่ซุบเข้าจังซี่แล้วเนาะเฮาก็หมุนบาดเอาตัวนี้ซุบปั๊บเอาตัวนี้หมุนเรียบร้อย
ล็อกทั้งนอก
อืมล็อกให้มันแน่นแล้วล่ะครับ แค่นี้
อืม
ตัวนี้ ตัวนี้มันก็สิอยู่ข้างนอกเจ้าก็ต่อบาดนี่เห็นบ่ล่ะ
อืม ตัวเดินน้ำ
แม่นต่อน้ำไปนี่ก็ต่อต่อมาอะง่ายๆ
ไปท่อไปท่อ
อ่านี่เห็นบ่แล้วล่ะ
อืม
นี่ชุดหนึ่งนะครับ ชุดใส่ละอันนี้เอาใส่บังหัน
อย่างล่ะ
นั่นโอ้ย <laughs> หน้าลงหลังหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผมไปหาถุงให้ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันใส่หนีโลดผมว่าเอา เอานั่นมาใส่หนีไว้โลดมันเป็นชุดเป็นชุด ตัวล็อกมัน
หนึ่งสองอ่าใส่เลขก็ได้สี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียอันหนึ่งก็บ่ได้เรียนเขานับไม่เฮาคักคักบ่แถมให้พ่อตัวเรียน
อืม
<laughs> บ่แถมให้เฮาเลยเรียน
อืม
ให้ก็ให้เป๊ะคักเป๊ะเนี่ย
อืม
มันคือเขายาก
สองสามแถมอยู่แต่ตัวนี้ห้า
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะผมจะให้ไปสิบเอ็ดอัน เพื่อที่สิเอาไปใส่กับถังนำเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งถัง
อืม
ว่าแนวใดนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาถุงมาใส่ให้ครับนี่ถุงเฮาอะใส่นี่ไปเลย
อุปกรณ์ก็มาตรฐานเนาะ
แมนครับ
อืมเฮ็ดให้มันง่ายเจ้าของแม่นบ่น้องอืม
บ้านนี่ แมน เดี๋ยวไปเห็นมันยากครับมันต้องง่ายอย่างเดียว
อืม
ผมก็หัวแต่ได้วังสี่หาเดือนเนี่ย
จ้ะ บ่
ตะกี้ก็ขวดน้ำแปะตาย
โอ้ยเมื่อยเด้เนาะถ้าหนูเฮาหลายบ่เนาะแม่นบ่
โอ้ย ไปส่งหนูมาตีสองตีสามยางมันจะสิเหลือแต่วิญญาณที่นอนก็บ่ได้ต้องมากรอกน้ำให้หนูอีก
โอ้ถ้าเฮ็ดแบบเป็นขวดนั่นก็คือเลี้ยงไว้กินพอได้
โอ้ยแม่น
เอาตัวนี้นำ
อยู่เนาะแนวนั้นเนาะ
ตัวนี้ไปนำตัวที่
แม่นเอาไปตัว
อืม
ตัวอย่าง
ตัวอย่างเพิ่นก็นับให้แล้วนั่นรวมกัน
อ่า เอามาแล้วอะเอาใส่แล้วครับผมใส่
อะ
ตัวนี้ว่ะ
อืม
เออ
อ่าง่ายๆบ่ได้ยากหรอกครับ
อืม อันนี้น้องลูกค้าเฮามาเอานำนี่ชุดละเท่าใด
เอาหกสิบบาทครับพี่
ชุดละหกสิบบาทเนาะ
แม่นชุดละหกสิบบาท
มันจำเป็นต้องมีเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีโอ้อันในทอเพิ่น
แม่นครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ
ใช้แต่ใช้อย่าง
สายยางเขาต้องไปซื้อเอาเอง
บ่ บ่มีขายบ่อยู่
อืม
บ่ครับ <laughs> ไปซื้ออยู่ร้านก่อสร้างมีเบิด
ว่า
บ่
เจ้าเจ้าไปซื้ออันท่อย่ายเห็นเจ้าก็ต้องมี
เออนั่นเด้ตัวอย่างมันมีอยู่หั่นโอ้
เออ
เอาเอาอันนี้ไปน้ำก็ได้นี่
เอาไปเป็น
ครับ
เอาท่อประมาณนี้นะครับ
ตัวอย่างเนาะ
ครับ
ท่อประมาณนี้
ครับ
อืม ไป
ไปผมสิพาเบิ่งว่าติดตั้งได้ได
จ้ะ
เอาซื้อถังแนวนี้นะครับนี่ซื้อถังแนวนี้
โอ้ทั้งแนวนี่พี่น้อง
ถังละเจ็ดสิบเก้าบาท อยู่อยู่น้ำร้านร้านจะยี่สิบบาทนะ
จ้ะ อืมอืม
นี่เขาก็มาจ่อเอา เอาหยังจ่อก็ได้อย่าให้มันหู้ใหญ่หลายเขาค่อยๆลองออก แล้วเอาตัวนี้หมุนเข้านี่ตัวตัวที่ผมให้ไปตัวน้องแดง
อืม จ้ะ
หมุนเข้ามันสิพอดีเป๊ะเลย ถ้าเอาสว่านจ่อก็สิเป็นสว่านอ่า
อืม รับก่อนก็ได้เนาะ
น่าสิสว่านอ่านี่ครับ นี่เขาก็เจาะนะครับ เอา มันสิเป็นดอกดอกสามมิล
ครับ
เจาะพอดีเป๊ะเลย
โอ้สวรรค์ดอกสามเห็น
บานยามเขาเจาะพี่ต้องเจาะฟังที่มีตัวหนังสือ
โอ
มันเฮ็ดส้ลาดเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันบ่แข็งเด้
เออ
บ่
มันนิ่ม มันมันใส่พลาสติกหน่อยได้ทางพุ่นทางนี้มัน เห็นว่ามันฉลาดเฮ็ดอะ
เออ
อ่ามันมันมันก็ประหยัดมันไปมันบ่ล่ะ
อืม เทาะ
ฝั่งนี้มันแข็งฝั่งพุ่นมันนิ่มเด้ ผมลองเจาะนะพุ่นแตก มันนิ่มไหม
โอ้ย
เออ
แล้วผม
นี่ล่ะก็คือความหูอีกเด้อพี่น้องนี่เด้อฟังตัวมีตัวหนังสือ
เออ ต้องจ่อฟังที่มีตัวหนังสือบ่ถ้าจ่อฟังพุ่นแตกแน่นอน
ทั้งนี้เอาขนาดใหญ่กว่านี้ได้บ่รึต้องเอาส่ำนี้บ่
เป็นเป็นถังเขียวก็ได้เนาะ
ได้ครับแต่ว่าเฮาเอาซ้ำนี่สิพอดีเพราะว่าเฮาสิได้กะว่ามันมีปัญหาน้ำมันจั่งสิบ่ท่วมบ่อเฮา
โอ
แม่นครั้บ แล้วก็เฮาจะได้เปลี่ยนน้ำใหม่เรื่อยๆมันจั่งดีนะครับ
บ่
แม่นเฮาสิเปลี่ยนเอาน้ำไว้โดนๆมันก็บ่ค่อยดีดอกเฮาเอาน้ำเปลี่ยนน้ำดูๆเอา
อืม
มันจะดีนะครับ
อืม
บาดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮาก็ล้างเฮาก็ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ
โอ้
นี่
เฮายกง่ายเนาะทางซ้ำนี่
ง่าย แม่นครับทำความสะอาดออกกะว่าอาทิตย์หนึงเฮาก็ทำความสะอาดอาทิตย์หนึงเพราะว่ามันสิมีตะกอนมีหยังเด้
อืม บ่
ล้างออกถูออกนะครับง่ายๆแม่นอ่า
ทางมีฝาปิด อืม
วิธีซ่อมบำรุงอ่า ระบบน้ำ
จ้ะ
อะเอาสิ ได้ข้าวโพด
เออนี่คืออาหารเสริมเพิ่นแม่นบ่
โอเค นี่ข้าวโพดจังซี่
เออ อาหารเสริมให้หนูเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวบ่มีเขาก็บ่ให้ดอก
เออ
มีเขาตั้งให้บ่ได้เดือดร้อน
จ้ะ
เอาผมเอาเอาตัวนี้ไปนำเด้อแถมให้เขาแถมผมมานั่นล่ะผมแถมต่อ
อืม วิธีซ่อมบำรุง
อิหยังหกเหลี่ยมบ่
แม่นครับ
อุปกรณ์
เออหกหกเหลี่ยม
อ่าคือ
อืม
ตัวนี้ปัญหาส่วนมากทั้งเทือมันก็ตัน
อืม
ตะไคร่น้ำไปตัน เขาต้องต่อเบิ่งเรื่อยๆได้ว่าน้ำมันออกบ่
อืม
โอ
ครับ
คันน้ำมั้นออกบ่ดี มาขันออกครับหกเหลี่ยมหน่อย ขันออกไปล่างครับ บางครั้งตะไคร่น้ำมันตันเด้ครับ
อืม
ตะไคร่ตะไคร่น้ำมันก็ไปอุดหูนะครับเขาก็แค่หมุนออก นี่ครับแล้วเขาไปล่างครับมือก็ดำดำ
มือมือคนมีเงินพี่น้อง
นี่เอาไปล้างออกเขาก็มาซุปเขาคือเก่าแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันสิมักห่างนะครับ
คนขยัน อืม
ตัวนี้ ดอกยางข้างในนี่ นี่คันมันห่างเขาก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวผมจะแถมให้ผมจะแถมให้จักหาอันเขาต้องซื้อเองต่างหากอีกเด้แต่ว่านี่ผมแถมให้ซื้อๆนี่
อืม อืม
ตัวนี้มันจะแข็งมันมันจะดีกว่า ผมซื้อมาตัวละสองบาท
อืม
นะครับ นี่ แต่มันไม่ค่อยห่างหรอกนะโดนมันสิห่างยักย่ำได้สิห่างดอก
บ่
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
อ่า แมนนี่
ระบบน้ำก็ได้
เด้ออย่าลงถิ่มเด้อมันตัวน้อย
คัน
อืม
ตัวละสองบาท
ห้าง
ตัวนี้สิทนกว่าตัวนี้
โอ้
คันห้างก็สิแล่นมาพี่แหล้ว
ตัวนี้สิสี่ตัวสี่ตัวบาทนี่ ตัวนี้
โอ
ตั้วนี้ตัวละสองบาท
จ้ะ
อืม
อ่ะนะครับแม่นครับ
น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันว่าห่างดอก
อืม
นี่ครับ อันนี้ผมแถมให้หาอันเด้ออ่ะแถมให้
อืม
คันห้างก็สิแล่นมาพี่คือเก่าหั้นล่ะ
อ่า มันบ่ค่อยห่างดอกอ่านะครับบ่ค่อยห่างดอกนะครับ นี่พี่ก็ประกอบเก่าคือเก่าจังซี่นะ
อืม
ปึ๊บแค่ซุปเข้าไปแค่นี้ครับ นี่มันต้องมีการดูแลเขาพร้อมนะครับ อ่า
อืม
บนว่ามิแต่สิเลี้ยงเลี้ยงแล้วบ่สนใจบ่แม่นครับ มันต้องสนใจถึง
เออ
เอ้ว่าคือไหน้ำหมูว่าแม่นใหญ่คือไหน้ำหมูติเนาะ
ระบบน้ำถึง บ่ได้ครับตั้งน้ำมันออกหลาย
อืม
ผมผมลองคือกันนั่นผมได้ทุบทิ่ม
อืม บ่
แม่นน้ำมันออกหลายเกินไปครับ
อืม
อืม
นั่นได้ถังยังยังอยู่ถังบักใหญ่ถังสองร้อย
เออ
โอ
สอง้ สักถังละสองร้อยลิตรนั่นยังไม่ได้ใช้ประโยชน์
อืม
มันเกินเขากินเนาะเขา
ด้วยนั่น
อืม
บอกว่าพอดีกิน
อืม
ระบบน้ำนี่สำคัญที่สุดเนาะเฮ็ดให้หนูเรา
แม่นครับ แม่นสำคัญสุดในการเลี้ยงหนู
บ่เครียด
เฮ็ดให้หนูสะอาดเฮ็ดให้หนูบ่เครียดเฮ็ดให้บ่บ่บ่สกปรกเฮ็ดเฮ็ดบ่สะอาด
เออหนูสะอาด
คือระบบน้ำ
อืม จ้ะ
ถ้าระบบน้ำได้การเลี้ยงหนูจะง่ายทุกอย่าง
อืม
อ่า นี่คือง่ายแล้วนี่ผมเห็นพี่น้องง่ายแล้ว
จ้ะ
ผมลองมาสามปีเกือบสี่ปี ผมยังได้สี่ปี ผมยังได้เอาระบบน้ำเนี่ย
อืม จ้ะ บาดเรื่องอาหารเสริมเดะบัดนี้เรามีก็ให้บ่มีก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
อ่า ข้าวโพด แม่นมีก็บ่ให้แต่คันมีมันจะดี
บ่
แม่นครับคันบ่มีเขา
อืม
ข้าวโพดข้าวเปลือกจั่งซี้ได้บ่
ก็บ่ต้องให้ บ่ให้ครับไม่ต้องใช้มาเลี้ยงหนูเลย
ข้าวเปลือกบ่
ไม่ต้องเอามาเกี่ยวข้องเลย
ข้าวนี่บ่โอ้บ่ต้องเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ เอามาคันมัน
มัน
เออ
กินไปมันก็จะเป็นแกบที่นี่
โอ
อืมโอ้แม่
ในหันมันจะ
้
นเออ
เป็นแกบทันทีแล้วหนูเฮาคันเจ้าให้ข้าวเปียกมันจะบ่กินอาหารหนูเจ้ามันสิบ่ใหญ่
แม่นแม่นนะ มันสำปะหลังจั่งซี้ก็ได้บ่
โอ
ห้ามเลยครับ
้
อ๋อ
ทุกอย่างเจ้าบ่ต้องไปหามา
เอ อ ๆ
เจ้าเลี้ยงเจ้าใส่แต่อาหารนี่อย่างเดียวเลย
แกก็เห็นข้าวโพดเปลือก
เออ
ข้าวโพดคันมีจังไห้
มัน เออ
กล้วยคันมีจังไห้
อืม จ้ะ
โอ้กล้วยมันก็กิน
แม่น
อ๋อ
กล้วย แต่ว่ากล้วยเละมันบ่กินเลย
อืม
เออ
กล้วยสุกใหม่ๆกล้วยหำๆสุกใหม่ๆ
อื
เออ
ม
นะครับ นี่เขาเลี้ยงเฮ็ดให้มันง่ายครับ
อืม
จ้ะ
ต้นทุนกิโลละสิบห้าบาทหนึ่งนี่
อ๋อ
อืม
เขาวเปียกกันเจ้าไปซื้อเขาโลละสิบบาทผมเด้ครับ แถมหนูมาใหญ่อีก
แม่นอีหลีพี่น้อง
เออ เฮ็ดแกบอีกพร้อมเนาะ
บ่ต้องเป็นห่วงว่าสิบ่มีหยังครับนี่พี่มาเบิ่งเลย
เออ อืม
เออไปเบิ่งไทยกระสอบ
ทุกอย่าง
อืม
มาอ่านมึงเลยครับมีทุกอย่างเจ้าบ่ต้องไปหาครับ
จ้ะ
นี่เมล็ดข้าวโพดปลายข้าวลำข้าวอีหยังมีเบิด
อยู่ในนั้นเบิดติ
อืม
เจ้าจะไปหาเพื่อหยัง
อืม
มันมีอยู่แล้ว
นี่เด้อยี่ห้อนี่แม่นบ่น้องที่แนะนำเนาะ
แม่นบ่ แม่นครับ อันนี้อันดับหนึ่งเลย SPM หนึ่งเก้าห้า
จ้ะ
นะครับ
มันจั่งใดก็สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่บ่
แม่นครับโปรตีน
ต้องอ่านหม้องโปรตีนสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะเนาะ
16 เปอร์เซ็นต์ แม่นครับ อ่าเป็นระยะอุ้มท้อง
ดีที่สุด อืม
ตัวนี้มันสิเป็นสองระยะควบเลย มันจะดี
อืม จ้ะ
ใช้ใช้สำหรับสุกรระยะอุ้มท้องและระยะให้นมลูก
อืม
ซึ่งเป็นอย่างเขาจังใส่แบบนี้ ลูกเขาได้ใหญ่แต่ในท้อง มันออกมามันก็ตัวใหญ่
อืม
แล้วน้ำนมแม่มันก็จะดี
อืม
นะครับ บาดนี้เขาได้กินน้ำนมหลายน้ำนมแม่เขาดีเขาก็สิตัวใหญ่เขาจะสมบูรณ์ครับ
อืม
เขาไม่ได้จำเป็นต้องแล้วเนื้อเขาจะหลาย
อืม
คือจังหนูเนื้อที่พี่เห็นน่ะมันจะเป็นแหนบเลย เนื้อเขาอะ
อืม
น้ำมันเขาจะนิดเดียวนะครับ น้ำมันเขาจะพอดีเป๊ะเลย ว่ามันวัดมากละแต่ละตัวสำคัญวัดกู้ตัว
อืม อันนี้คือเราให้
นะครับ ครับ
อันนี้แบบนี้ทุกรุ่นเลยบ่หนูเราโอ
ทุกรุ่นเลยครับใช้อย่างเดีย้ว
เบอร์เดียวเลย
จนจับขาย
จนจับขาย
ไม่มีใช้อย่างอื่นเลยในฟาร์ม้
โอ ดีดีดี
นะครับผมมั่วจนพ่อครับ
มั่วจนพ้อ
มั่วมาก
ทดลองด้วยเจ้าของเองประสบความสำเร็จแล้ว
ทดลองมาบัด แมนครับ
บอกต่อแบ่งปันความรู้สู่พี่น้องเกษตรกรเรา
แมนครับผม แมนครับ อ่า
ได้เทิงเขาเอิ้นจั่งใดล่ะเนาะเทิงบุญเนาะ
แม่นครับ
เออ
ที่ผมลงไปเนี่ยบนว่าลงขายสินค้า
จ้ะ
ลงส่งต่อความโหที่ซื้อมาซื้อผมบ่ได้เกี่ยวของกับผมเลย
เออ น้องเพิ่นขายดีอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากบอกต่อส่งความรู้ให้เกษตรกรเราประสบความสำเร็จ
เฮ็ดเอา นะครับ นะครับ แม่นครับ บ่ต้องไปลองผิดลองถูกบ่ต้องไปเสียคำเขาคนเฮานี่
เออ อืม
มันก็มีทั้งคนดีคนบ่ดี คนที่คิดเอาจะได้อย่างเดียวก็มี
จ้ะ อืม
ระวังให้ดีพวกที่ที่เป็นลูกฟาร์มเขา ผมสิ ผมสิบอกให้ง่าย ๆนะครับ
จ้ะ
ที่เขาเป็นเขาไปเป็นลูกฟาร์มเขา สมมติว่าสิมีคนมา สมมติว่า ผมสมมติว่านำ้ยืนฟาร์ม สาขา อ่า จังหวัดอุดรอ่า หรือว่าจังหวัดหนองคายอย่างสิเขาไปหาเขาไปเห็นเอ้ย เป็นเป็นสาขานี่ เขาบ่ซื้อน้ำเจ้าเด้
อืม
เขาต้องมาหานำ้ยืนฟาร์ม ต้นฟาร์ม เขาต้องมาซื้อน้ำผมได้ปะ
อืม ต้นสังกัดเลยจ้ะ
แม่นครับเพราะฉะนั้นบ่ต้องมาเป็นลูกฟาร์มผมครับ
เออ
เขาบ่ซื้อน้ำเจ้าหรอกเขาซื้อมาซื้อน้ำข่อยคือเก่า
จ้ะ
เขาสิซื้อจังไหนเจ้ากับมือใหม่
อื อืม
ไม่มีใครไปลงทุนกับมือใหม่ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
น้อยมากครับ
ฉะนั้นแล้วเราต้องยืนได้ด้วยลำแข้งเราพี่น้อง
อ่า แม่นครับ ยืนได้ลำแข้งตัวเอง
ความรู้
หายใจด้วยจมูกตัวเองได้ได้ความหูทักมา
ความรู้น้องเพิ่นก็ให้เต็มที่แล้วล่ะเนาะ
ให้เต็มที่ครับ
บ่รู้เรื่องหยังก็ทักมาอีกเออ
อ่าแมนครับ ทักมาอีก
คันผู้
คือ
อืม
คันอยากได้ความหูให้เต็มที่ให้มา หาอยู่ที่หมอง
อืมจ้ะ
มาวันเดียวสามารถเลี้ยงได้เลยทำเป็นอาชีพได้เลย
จ้ะ ก็มีเพิ่นมาเบิ่งงานนำมานอนนำเลยก็มีเนาะ
นะครับ แมนมานอนน้ำครับจากต่างจังหวัดมาเบิด
นอนศึกษาหาความรู้เออ
ล่าสุดก็มาจาก อ่าสระบุรีครับฉะเชิงเทรานะครับ
จ้ะ
มานอนนี่เลยกับเขาวกับน้ำก็บ่ได้ซื้อกิน
แต่ว่าให้ ให้โทรมาก่อนแม่นบ่น้องโทรมาก่อนเนาะ
แม่นครับ มาศึกษาเอาเลยครับพี่น้อง
จ้ะมาศึกษาเอาความรู้พี่น้องผู้ใดสนใจ
นะครับ อ่าทุกอย่างได้ไปมามือเดียวได้เป็นอาชีพบ่มีอีกแล้วครับ
อืม จ้ะ
เงินที่พี่น้องมาซื้อหนูผมเนี่ยมาซื้อความหูผมยังบ่ได้เลยครับ
แม่น
ผมบอกเลย อันนี้ได้ทั้งความรู้
จ้ะ จ้ะ
ได้ทั้งหนูไปเลี้ยงด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็หนู
นี่เฮาเฮาก็ต้องเฮ็ดมัน
เออ
แม่นต้องเฮ็ดครับ
อืม
ต้องเฮ็ด
จ้ะ
นะครับ
จักนิ้วก็ส่ำนี้
สี่นิ้วครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องมองใส่อาหารเพิ่น
แม่นครับ ของใช้อาหารสี่นิ้วครับสี่นิ้ว
สำหรับผู้ที่มือใหม่ก็ต้องอยากอยากอยากรู้อีหลีแหละเนาะผู้ที่บ่ทันเคยเลี้ยง
แม่นครับ แม่นครับ เอาท่อสี่นิ้วมา
จ้ะ ก้อนอิฐแม่นบ่น้องนี่
ง่ายๆ เป็นอิฐบล็อกธรรมดา
อิฐบล็อกธรรมดาเฮามา
เป็นหยังเขาต้องทุบมาใส่เพราะว่าเขาสิขวมได้
อืม โอ
คันเฮาที่เอาแต่ตัวนี้แล้วก็มาหยอดปูนลงนี่ให้มันหนัก
้
มันขวมคือเก่าครับ หนูมันแห้งหลายเลยครับ
อืม
มันตัวใหญ่
โอ้
ตัวละบักโลสี่โลห้าพุ่นเนาะมันต่ำมาเดียวก็หงายปึงแล้ว แต่จังซี่นี่มาต่ำรถนี่บ่มีติง้
โอ
นะครับ
อืม
นี่คือที่ผมเฮ็ด
หม้องใส่อาหารเพิ่นเนาะ
อิฐก้อนละสามสี่บาทหนึ่งเขาก็ทุบ
จ้า
อืมสี่เนาะอัน
ครึ่งก็ได้สอง
แบ่งครึ่งเนาะก้อนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อันน้ำจักนิ้วก่อของใส่น้ำ
อันน้ำสี่นิ้วโอ้ยหกนิ้ว
หกนิ้วอันนี้อันนี้สี่
เป็นหยังเขาจังมาใส่ใหญ่มีเทคนิคอีกเด้อบาดนี่
อืม เออ
คันใส่ใหญ่มันสิเข้าไปนอนในนี้บาดนี่
โอ้
เรื่องของเรื่องอ่ะ
โอ
ผมเคยเห็นแล้ว
้
มันเข้าไปนอนนี่เลย
อันนี้ท่อใยหินสี่นิ้วเนาะ
แม่นครับ
สี่นิ้วกับหกนิ้ว
อันตัวหมองใส่น้ำนั่นหกนิ้ว
แม่นครับ
จ้ะเอามาพาครึ่ง
แม่นครับผ้าเครื่อง
โอ้ได้ความหูหลายพี่น้อง
คันใหญ่มันสิเข้าไปนอนครับ
อืม
ตัวอื่นก็บ่ให้กิน
อ้าวพ่อใหญ่ใส่อยากหูอีหยังอีกบ่
เดี๋ยวโอ้สิมาพี่ละ
สิมาอีกเนาะ
เอออยู่ใกล้ปานนี่
ขอบคุณน้องหลายๆจากคลิปนี้เนาะ
ครับ ครับ
สงสัย
ได้
ผมครับ
หยังสิมาพี่
เป็นอีกคลิปหนึ่ง
อยู่ใกล้ของหมู่ปานนี่
จ้า ได้ได้เปรียบหมู่อยู่พี่น้องขอบคุณ
เออ
สงสัยหยังสิเรียนมาโลดล่ะ
พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม